เข้าใช้งาน Messenger ยังไง มือใหม่ต้องรู้ ค่ะ ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมารับชมวิธีการเข้าใช้งาน Messenger กัน ตัวนี้สำหรับใครนะคะที่เพิ่งจะเป็นมือใหม่อยู่นะ หรือว่าเพิ่งใช้งานโลกโซเชียลอะไรอย่างนี้ก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะ ส่วนใครที่ทราบแล้วก็สามารถเลื่อนคลิปผ่านได้เลย อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าใช้งาน Messenger เนี่ย ให้ทุกคนไปที่ Play Store ก่อนนะ เพื่อที่จะทำการดาวน์โหลดแอป Messenger พอเราเข้ามาที่ Play Store นะคะ ให้เรากดค้นหาก่อน กดไปที่ Message อ่ะ เดี๋ยวน้ำกดก่อนนะคะทุกคน Messenger พิมพ์แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้นะ Messenger จากนั้นกดติดตั้งค่ะ ส่วนใครที่ติดตั้งแล้วก็ให้กดอัปเดตนะคะทุกคน ทีนี้พอเราติดตั้งสำเร็จให้เรากดออกจาก Play Store จากนั้นไปที่แอป Messenger ของเราค่ะ กรณีนี้นะคะจะเป็นกรณีสำหรับใครที่ได้สมัครบัญชีใช้งาน Facebook อยู่แล้วนะคะ ซึ่งใครที่สมัครบัญชี Facebook ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกดแตะเข้าไปที่ Messenger ได้เลย จากนั้นระบบเขาก็จะโชว์บัญชีที่เราใช้งานได้ค่ะ ซึ่งก็จะมีทั้งหมด สาม บัญชีด้วยกัน เราต้องการเข้าใช้งานบัญชีไหนก็กดไปที่บัญชีนั้นนะคะ ซึ่งขั้นตอนนี้เราไม่ต้องใส่รหัสผ่านนะ เห็นไหมคะทุกคน เขาก็จะนำเราเข้าสู่หน้าตาแบบนี้ค่ะ ต้องการบันทึกข้อมูลการเข้าสู่ระบบของคุณใช่ไหม ตัวนี้แล้วแต่เรานะคะ แต่น้ำขอแนะนำกดเป็นบันทึกค่ะ ตัวนี้กดไม่ใช่ตอนนี้ และกดตกลง จากนั้นเราก็จะได้หน้าตา Messenger นะคะ สามารถเข้าใช้งาน Messenger ได้หมดเลย สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สวัสดีค่ะ